เคยได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในป่าลึกไหมครับ ไม่ใช่เสียงเด็กทั่วไปหรอกนะ มันเป็นเสียงของยามาอูบะ ตำนานเล่าว่า ยามาอูบะคือแม่มดที่อาศัยอยู่ตามภูเขาลึกของญี่ปุ่น หญิงแก่ผู้มีผมยาวสีขาวโพลน ดวงตาเบิกโพลง และรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมโทรมๆ หลอกล่อนักเดินทางที่หลงทางให้เข้าไปพัก หนู หนูหลงทางหรือเปล่าจ๊ะ เสียงยานคางดังมาจากในกระท่อม นักเดินทางที่อ่อนล้ามักจะตกหลุมพรางของยามาอูบะ หลงเชื่อน้ำเสียงที่ดูใจดี และรูปลักษณ์ภายนอกที่เหมือนหญิงชราผู้อ่อนแอ แต่เมื่อเข้าไปในกระท่อม ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ยามาอูบะจะปรนนิบัตินักเดินทางอย่างดี ทำอาหารอร่อยๆให้กิน แต่ในอาหารเหล่านั้นมีอะไรบางอย่างที่พิเศษ ว่ากันว่ายามาอูบะกินเนื้อของมนุษย์เพื่อคงความเยาว์วัย เธอจะใช้คาถาและเวทมนต์สะกดให้นักเดินทางหมดสติ ก่อนจะลงมือกับเหยื่อของเธออย่างโหดเหี้ยม มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับยามาอูบะ บ้างก็ว่าเธอคือวิญญาณร้ายที่ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน บ้างก็ว่าเป็นหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่ในป่าจนกลายเป็นปีศาจ แต่ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ยามาอูบะยังคงวนเวียนอยู่ในป่าลึก คอยหลอกล่อนักเดินทางที่หลงทาง อย่าเดินเข้าไปในป่าลึกโดยลำพัง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังอยู่ข้างหู ผมเคยได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแบบนั้นตอนที่เดินป่ากับเพื่อนเมื่อปีที่แล้ว และหลังจากนั้นเพื่อนของผมก็หายตัวไป คุณเคยเจออะไรที่คล้ายๆแบบนี้ไหม เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าผมไม่ได้เจอเรื่องหลอนๆแบบนี้คนเดียว ถ้าฟังแล้วรู้สึกขนลุก อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ เรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องของคุณ